โอเชเปอร์
เหมยสุค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภัสโกสุม
หนูชื่อเด็กหญิงดวงใจลุงตะ
วันนี้พวกเราสองคนจะพาทุกท่านไปชม
สุขาปันสุขของโรงเรียนบ้านออนถ้าพร้อมแล้ว ไป
กันเลย
สุค่ะ
หนูมีสมาธิชิเปอร์
ไปสุค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
โอชิเปอร์
ไปสุค่ะสวัสดี
โอชิเปอร์
ไปสุค่ะ
สวัสดีค่ะโอชิเปอร์
ไปสุค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรอ่ะไปสุค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภัสโกสุม
หนูชื่อ
ทำไม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภัสโกสุมวันนี้พวกเราสองคน
นี้พวกเราสองคนจะพาทุกท่านไปชมปะ
วันนี้พวกเราสองคนจะพาไป
ทุกท่าน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภัสโกสุม
พูดทำไม
วันนี้พวกเราสองคนจะพาไป
ทุก
วันนี้พวกเราสองคนจะพา
ทุกท่าน พวกเราจะพาทุกท่านไปชมสุขาปันสุขของโรงเรียนบ้านออนกันค่ะ ไปกันเลย
ต่อไปต่อ